สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกคน กำลังสิย่างไปทำงานเนาะจ้ะเนาะใกล้สิฮอดแล้วล่ะ เหลืออีกประมาณ ห้าร้อยเมตรเนาะ เดินแบบนี้ทุกวันเลยเนาะตอนเช้า อากาศดีดีทุกคน บ่มี เมฆเลย ไม่มีเมฆเลยเนาะ ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบสององศาโดยประมาณเนาะ เย็นนี่ทุกคน แต่ว่าคนอยู่นี่เขาเจ้าบอกว่า อากาศกำลังดีเย็นสบายว่าซั่นว่า ผู้ใดสิเย็นสบายก็เย็นโลดแต่ว่าข้อยหนาวตอนนี้เย็นจ้อยๆเลยทุกคน ใบไม้เขียวงามคักเลย เพราะว่ามันเป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะ เดือนสุดท้ายแล้วจ้า เดือนหน้าก็สิเป็น summer แล้วเนาะ เดือนหน้าเป็นฤดูร้อนแล้ว ปกติน่ะ ถ้ามันเป็นปลาย อ่า สปริงเนาะ อันนี้เขาเอิ้นสปริงเนาะ มันก็ต้องอากาศอุ่นขึ้นไปหาทางร้อนพู้นล่ะทุกคน แต่ว่าปีนี้เนาะ แบบ มันยังเย็นอยู่เลยทุกคน สิเข้าหน้าร้อนแล้วยังบ่มีวี่แววว่า สิร้อนปานใดอยู่ หว่างอาทิตย์ก่อนพู้นก็เป็นร้อนร้อนอยู่ พอตั้งแต่ร้อนปุ๊บฝนก็ตกลงมาเนาะ มันก็เฮ็ดให้อากาศเย็น อีกเนาะ อันนี้เป็นต้น เมเปิลเนาะ ต้นเมเปิล นี่ ต้นเมเปิลก็มีหลายสายพันธุ์อยู่เดะทุกคน อันนี้ถ้ามันเหลืองเปลี่ยนสีมันก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ ถ้ามันเปลี่ยนสีมันก็สิเป็นสีเหลือง ถ้ามันเหลืองพัดว่า อีกแบบหนึ่ง ถ้ามันเปลี่ยนสีมันก็จะเป็น สีแดงเนาะทุกคนเนาะ ใบมันก็สิเป็นน้อยๆกว่านี้อีก แบบนี้เป็น ใบใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อ่า ถ้าเวลาที่มัน อ่า เปลี่ยนสีมันสิร่วงอะนะทุกคน เข้าสู่หน้าหนาวนะ มันก็จะเป็นสีแดง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ใกล้สิฮอดแล้วล่ะ อยู่ ทางเข้า โรงงานชลิสาเอง นี่ก็เป็นฝั่งโรงงานของชลิสาเนาะ ทางนี้ก็ได้ แต่บ่มีกุญแจเนาะ เขาบ่ทันได้เอากุญแจให้ ก็เลยเข้าทางนี้บ่ได้ ก็เลยต้องย่างไปเข้าทาง ข้างหน้าเนาะ บัดห่ามีคน แบบมาแล้วก็เปิดประตูเนาะ ผู้เขาเจ้ามีกุญแจเนาะ ส่วนเราบ่มีกุญแจเราก็ รอเนาะ สามอาทิตย์แล้ว ยังบ่ได้กุญแจเลยทุกคน มาเช้าก็ต้องได้นั่งรอ ข้างนอก รอให้เขามาเปิดประตูให้อะเนาะ หนาว ตอนนี้มือก็เย็นจ้อยๆเลย ทางนี้ก็สิเป็น รางรถไฟเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นเมเปิลที่เวลาเปลี่ยนสีแล้วมันจะเป็นสีแดงเนาะเออใบมันก็สิบ่คือกันกับต้นใหญ่ๆเมื่อกี้นี่เนาะต้นใหญ่ๆเมื่อกี้นี่เวลามันเปลี่ยนสีก็สิเป็นสีเหลืองเนาะเป็นสีเหลืองสีอันอันน้ำตาลแฮมเนาะนี่นี่ทุกคนนะเห็นปะต้นนี่นี่ค่ะเมเปิลสีนี่นะแบบนี้สายพันธุ์นี่เนาะเวลามันเปลี่ยนสีมันสิร่วงลงดินแหมมันก็สิเป็นสีแดงเนาะนี่เป็นใบฝอยๆแบบนี้ใบอ่อนปงใหม่ก็ออกอ่าสีแดงซ้ำๆเนาะนี่อันนี้อันนี้เป็นข้างหน้าโรงงานเนาะขึ้นไปก็เป็นออฟฟิศเนาะเฮาก็บ่ได้ขึ้นไปเทิงออฟฟิศดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานออฟฟิศเนาะนี่รถไฟไปแล้วอยู่ติดกับสถานีรถไฟเลยบ่แม่นสถานีรถไฟรางรถไฟเนาะแต่ว่าสถานีมันอยู่พุ่นเฮาต้องย่างเนาะนี่ทุกคนประตูบ่ทันได้เปิดอยู่เพราะว่ามันเช้ามันมีคนมาแล้วแหละคนที่เขาเจ้ามีกุญแจเขาเจ้าก็เข้าไปแล้วเนาะเฮาต้องกดออดเอิ้นเพิ่นให้เพิ่นมาเปิดประตูให้เฮาประมาณนี้เฮาก็ต้องนั่งรอข้างนอกเนาะแต่ว่าก็ด้วยความที่แบบเกรงใจเขาเจ้าเนาะเฮาก็บ่อยากกดออดก็นั่งรอเพื่อนร่วมงานที่เขามาทีหลังเราที่มีกุญแจเนาะเขาเจ้าเปิดเข้าไปเฮาก็จั่งสิเข้าไปนำเพิ่นเข้าไปแล้วก็ต้องไปสแกนใบหน้าเข้างานเนาะความจริงกดออดตรงนี้ก็ได้เดะมันก็จะมีคนมาเปิดให้อยู่แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานก็จะมาเราไปนั่งรอตรงนั้นดีกว่าเนาะเช่นเก่าเช่นเดิมของเราเนาะเฮาก็ไปนั่งรอเนาะนั่งรอให้เขามาเปิดประตูให้เราคันมีคนมาเนาะเดี๋ยว team leader เดี๋ยวมันก็มาเนาะคันมันตื่นเช้าเนาะมื้อวานนี่มันตื่นสวยชาลิสาก็นั่งท่ามันให้มันมาเปิดประตูให้เนาะมันตื่นสวยมันเข้าแปดโมงเนาะส่วนตัวชาลิสาเข้าเจ็ดโมงเนาะรอเพื่อนมาเปิดประตูก่อนจ้าทำงานกันจ้าสู้ๆขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะเออว่าให้มันชัดเจนเนาะไปแล้วจ้าพบกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ